ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ ลืมชื่อรายการตัวเองไม่ได้ทำนานนะครับ อีเวนต์ใหม่มาแล้วครับ Overwatch Uprising นะครับ เป็นเอ่อเหตุการณ์นะครับ หลังจากที่จบ Omnicrisis ครั้งที่ หนึ่ง ไปแล้ว Overwatch สามารถคืนความสงบสุขสู่โลกมาได้ระยะหนึ่งนะครับ King's Row ก็เอ่อเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรดี พื้นที่ที่มนุษย์และหุ่นยนต์นะครับ มนุษย์และ Omnic สามารถอยู่กันได้ด้วยดีนะครับ แต่ว่าก็เกิดการ Uprising ครับ ก็คือการจลาจลการกบฏเกิดขึ้นที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นภารกิจแรกของ Tracer ในฐานะของสมาชิก Overwatch ด้วยนะครับ ก็จะมีโหมด Co-op สี่ สี่ ไม่ใช่ สี่ สี่ Co-op สี่ คนนะครับ ในการสู้กับเอ่อ Omnic นะครับ สู้กับบอทนั่นเองนะครับ ก็มีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ Join Strike Team นะครับ ในการต่อสู้กับ King's Row จากพวก Null Sector นะครับ ซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยจนกระทั่ง comic ออกมาเล่มล่าสุด รวมถึง trailer ที่ปล่อยออกมาเพิ่มนะครับ มี New Skin Highlight Intro แล้วก็มากกว่านั้นอีกมากมายนะครับ นั่นแหละครับ ภายในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สี่ นี้จนถึงวันที่ สอง เดือน ห้า นะครับไปะตามธรรมเนียมแล้วต้องมีกล่องฟรีหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งไมค์ให้ดีแป๊บหนึ่ง ขอตั้งไมค์สูงขึ้นอีกหน่อยเพราะว่ามันไกลปากเหลือเกินนะครับ ดึกแล้วดึกแล้วตอนนี้เป็นเวลาเอ่อตีหนึ่งสิบห้านะครับ มาประเดิมกันว่ากล่องฟรีกล่องแรกจะได้อะไรนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ดูผมรีวิวอีเวนต์มาทุกอีเวนต์เลยจะรู้ว่าที่ผมอยากได้นั้นผมไม่เคยได้เลย เดี๋ยวก่อนเรามายังไม่เปิดแล้วกัน เรามาดูว่าเราอยากได้อะไรก่อนดีกว่า เพราะว่าอะไรที่ผมอยากได้ผมมักจะไม่ได้นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะยังคงคอนเซปต์นั้นอยู่ไหมนะครับ มา skin ของแอนนานี่ถือว่ามีเออกัปตันอมารีอยู่แล้วที่ตรงกับช่วงเวลานั้นนะครับ ไม่ต้องมี skin เพิ่มก็ได้นะครับ emote ไม่มีอะไร Victory Pose ไม่มีนะ อันนี้ของอีเวนต์ อันนี้ New Year Winter Halloween ไม่ใช่เลยนะครับ เลื่อนมาดูล่างๆ นี่ไง
ممكن.
แต่ผมจะขอข้ามไป อันนี้เป็นเครื่องหมายของ Null Sector นะครับ เป็นเครื่องหมายเดียวกันกับที่หน้าอกของพวก Omnic ที่เข้ามาบุก King's Row นะครับ ผมจะขอข้ามในส่วนส่วนอะไรล่ะ เนอเลย ในส่วนของ Voice Line นะครับ แล้วก็จะดูแค่เอ่อ Spray Emote Victory Pose แล้วก็ Highlight ก็แล้วกัน ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้น่าจะอันเก่า อ๋อ หมุนตัวยิงใช่ไหม ข้ามไปนะครับ ต่อมา Bastion มีอันนี้ Null Sector ครับ เป็นตัวร้ายในในเรื่องนี้อย่างเต็มตัวนะครับ ถ้าใส่ skin นี้ ไปกันต่อครับ Emote ไม่มีนะครับ Victory Pose ครับ ไม่มีนะครับ Highlight Intro ไม่มีเช่นกัน ไปต่อ ดีว่าน่าจะไม่มีอะไรเลยในอันนี้นะครับ เพราะว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ โอ้เซลฟี่ หนึ่งอันที่ต้องได้ผมขอเปิดมือถือแป๊บหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ จดไว้ว่าจะซื้ออะไรบ้าง ไม่ไม่ใช่ว่าจดไว้แต่ว่าเราจะดูราคากันผมจะได้รู้ว่าไอ้ที่ทั้งหมดที่ผมอยากได้เนี่ยมันทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อันแรกแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับของดีว่าต่อมา เกนจิครับ สามพัน ครับกับ Backwatch นะครับ skin โชว์หัวนมนะครับคู่กับพี่ชายของเขาที่โชว์หัวนมมาตั้งแต่เกมเปิดให้บริการนะครับ emote ไม่มีอะไร Victory Pose ไม่มีไม่ได้ครับนั่งสมาธินะครับ หรอมันดูไม่ค่อย Backwatch เท่าไหร่เลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับอ่ะไปต่อฮัลโหลอินโทรไม่มีจริงอ่ะ ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะ ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะเคนจิไม่มีฮัลโหลอินโทรคราวนี้นะครับ เอ่อในช่วงเวลานี้ตามเนื้อเรื่องนะครับคิดว่า คิดว่าฮันโซน่าจะกำลังในประเทศตัวเองอยู่นะครับ เพราะงั้นก็คงไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นะ เฮ้ยเท่เท่อยู่ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าธนูมันมายังไงไปยังไงแต่ว่าถือว่าเท่นะครับ
A gift for you. There is
อ๋อเราเราไม่สนใจเสียงเราจะข้ามไปเพราะว่าไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับเสียงเนี่ย ไปต่อนะครับ จังแรดครับ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่เช่นกัน emote ไม่มี Victory Pose ไม่มีไฮไลท์ไม่มีซึ่งก็เหมาะสมแล้วนะครับ Lucio โอครับ skin ไม่มีนะครับ น่าจะอยู่ ในประเทศของเขาอะไม่ใช่ Kings Row แน่นอนนะในช่วงเวลานี้ จะดูเสียงทำไมในเมื่อเราไม่สนใจข้ามไป แม็กคีครับ Backwatch แน่นอนนะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับอีก สามพัน สำหรับใครที่ชอบเล่นแม็กคีนี่เป็นหนึ่งใน skin ที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงแต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นนะครับเพิ่งเห็นว่าด้านขวามีประวัติบอกด้วยนะครับ เอ่อเจสซี่แม็กคีตอนเด็กนะครับที่ถูกนำเข้าสู่กลุ่มของ Backwatch โดยเกเบรียลเลเยสนะครับเพราะว่าเอ่อเกเบรียลเนี่ยเห็นความสามารถของเขาแล้วก็ให้โอกาสเขาเลือกนะครับซึ่งก็ตรงตามประวัตินะครับว่าจะเข้าร่วม Backwatch หรือว่าจะไปเน่าตายในคุกนะครับ ขอโทษที่ตัวแรกๆไม่ได้อ่าน ซึ่งตัวแรกๆอันที่จริงก็มีแค่บาสเตียนและเคนจิเราจะย้อนให้นะครับเพิ่งเห็นไงคือเพิ่งเห็นไง unit แบสเตียนนะครับรุ่นของแบสเตียนที่ถูกปรับแต่งขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดนะครับโดยพวก Null Sector นะครับแล้วก็ปล่อยออกมาระหว่างการกบฏที่ Kings Row นะครับ จะอ่านให้ฟังเพราะมันเป็นเนื้อเรื่องของมันนะนะอันที่จริงตอนไม่ได้เลือกเลยก็มีตรงนี้ให้นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างสั้นก็ดูในประวัติมันเลยน่าจะดีกว่านะ เกนจิครับ is that you หลังจากที่ตกลงกับการรักษานะครับเกนจิก็ได้อัปเกรดตัวเองครับแล้วก็เสริมตัวเองด้วยระบบ หุ่นยนต์นะครับ Cybernetic นะครับ อ๋อไม่ใช่เขาใช้คำว่าได้รับการอัปเกรดนะครับอย่างดีนะครับจากผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์นะครับของ Overwatch นี่คือเชี่ยวชาญอย่างดีแล้วใช่ไหมมันดูสู้เกนจิปกติไม่ได้หรือเปล่านะ ข้ามไปต่อมาเหมยนะครับ เหมยตอนนี้น่าจะยังแช่ตัวเองอยู่เลยหรือเปล่าคิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าไม่มีบทเช่นกันนะครับในช่วงนี้ เอ่อไฮไลท์ไม่มีนะครับ อย่างน้อยดีว่าก็มีก็มีไฮไลท์วะโอ้เมอร์ซี่นี่มาเต็มแน่นอนบอกเลยว่าใครที่ไม่ทันวิชนะครับสำหรับ skin Witch ของฮาโลวีนเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ skin นี้ด้วยประการทั้งปวงเช่นกันนะครับ Combat Medic Seeker นะครับ มีคนบอกว่าทรงผมมันแปลกๆเพราะว่ามันไม่ตรงกับปกตินะครับแต่ว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นมัดผมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย เอ่อเมอร์ซี่จะไม่ไม่ปล่อยผมแบบนี้ ซึ่งการปล่อยผมนี้เนี่ยเป็นเหตุผลหลักเลยที่ผมอยากได้ตัวละครเอ่ออยากได้ skin อันนี้นะมันทำให้ดูแปลกตาไปเป็นอีกหนึ่ง skin ที่อาจจะไม่ได้แตกต่างจาก skin หลักมากนัก แต่ก็เรียกได้เต็มปากว่ามันไม่ใช่การ recolor มาย้อมขายนะครับ เอ่อเมื่อมีการร้องเรียกหา เมอร์ซี่ก็จะใช้ Valkyrie Swift นะครับ อ๋อไม่ใช่ใช้ชุด Valkyrie ของเธอนะครับเพื่อไปทำภารกิจทันทีนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเมอร์ซี่เป็นคนที่มีความเขาเรียกอะไร มีความ มีไฟอ่ะในการจะช่วยเหลือผู้คนอยู่เสมอนะครับเป็นอีก skin หนึ่งที่อยากได้มากๆโอลิซ่าคงยังไม่มีอะไรหรอกมั้งผมว่ากันนะโอ้ ตัวไหนเป็นหุ่นยนต์มันจะมีหมดเลยใช่ไหมอ๋อ อ๋อนี่คือที่เราเห็นในนั่นเลยครับใน trailer นะครับ มันคือไอ้ เอ่อ โอ อาร์ สิบห้า ที่เอามาปรับแต่งใหม่ใช่ไหมเนี่ย ในระหว่าง Kings Row Uprising นะครับช่วงกบฏของ Kings Row นะครับ Null Sector เนี่ยได้ปล่อยตัว redesign ของ โอ อาร์ สิบสี่ นะครับแค่ สิบสี่ นะไม่ใช่ สิบห้า นะครับซึ่งเป็นรุ่นปลดประจำการไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการอัปเกรดด้วยนะครับ ใส่ระบบบอทเข้าไปแล้วก็พลังงานด้วยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่เราเห็นโอ้อลิซ่ากลายเป็นตัวร้ายเหรออลิซ่ารุ่นเก่านะครับ ไปต่อครับฟาราฟาราน่าจะอยู่ที่อื่นเช่นกัน ในช่วงเวลานั้นไม่น่าจะมีบทบาทอะไรนะครับ โอ้ emote flare ไม่เห็นยิง อ๋อไม่ยิงนะครับ เห็นเอามายนยนเล่น ไม่มีอะไรนะครับ intro ไม่มีอะไร intro น้อยจัง เมื่อกี้เมอร์ซี่ผมดู intro หรือยัง เมอร์ซี่ก็ไม่มีเหรอ น่าแปลกใจนะครับ นี่เป็นตัวละครที่ควรจะมีอะไรบ้างถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ skin แต่ก็ควรจะมีพวก emote อะไรพวกนี้ออกมานะครับสำหรับริปเปอร์ ดูกันว่าจะมีอะไรไหม ไม่มีเลยจริงอ่ะเขาเป็นตัวละครสำคัญเหมือนกันนะอ๋อแต่ช่วง Uprising Reaper ก็เพ่นเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่ในส่วนนี้นะครับ แน่นอนครับไลฮาร์ดกับชุดนี้นะครับ ชุดสมัย ที่ยังไม่แก่เท่าไหร่ <laughs> ใช้คำว่ายังไม่แก่เท่าไหร่แล้วกัน เพราะว่าเขาอายุเยอะสุดในกลุ่มเสมอนะครับ เอ่อพลทหารไลฮาร์ด วินเทมนะครับ ได้เขาเรียกอะไรอะทำหน้าที่นะครับในการ ได้ร่วมกลุ่มนะครับ ในระหว่างที่ Overwatch เนี่ยได้นำทีมต่อสู้นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ เข้าร่วมในการต่อสู้ที่ Kings Row ด้วย ซึ่งก็จะเป็นอีเวนต์ของเรา เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกัน แต่เป็นชุดนี้นะถามว่าสวยไหม ผมชอบชุดอื่นของไลฮาร์ดมากกว่า แต่ชุดนี้ก็ถือว่าไม่ไม่เลวเลยนะครับ ชุดที่ชอบมากกว่าก็จะเป็นพวกเนี้ย พวกเนี้ยชอบมากกว่า แต่อยู่ที่คนชอบนะอันนี้อ๋อลืม เมื่อกี้เพิ่งจะดูแค่ skin ใช่ไหม emote ไม่มีนะครับ Victory Pose ไม่มีนะครับ Intro ไม่มีนะครับ น้อยจริงๆนะฮะ Intro หรือมันจะไปอยู่ตัวหลังๆหมดก็ไม่รู้นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ขนาดดีว่ายังมีได้เลย Soldier ควรต้องมีอะไรบ้างนะ ถึงจะไม่แจก skin มอริสันก็ตาม แต่ว่า อันนี้อะไร วิดพื้นครับ push up โอ้โห โคตรฟิต มีแบบมือเดียวด้วย แก่แล้วนะลุง ดีนะครับ ยังลุกไหว คือว่าจะมีแบบเจ็บหลังอะไรอย่างนี้ แต่ว่ายังคงไม่มี highlight intro ซอมบาควรจะมีอะไรบ้าง เพราะที่ผ่านมาไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังคงไม่มี skin ใหม่นะครับ ไม่มี emote ใหม่ ไม่มี Victory Pose นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ เฉยเลยว่ะ ต่อมา skin ไม่มีนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขานะครับ เป็นคนของเอกชน อ๋อมีอันนี้นะครับ หมายถึงอะไร Light Reading คืออ่านแบบสบายๆเหรอ น่าจะอย่างนั้นนะครับ ก็ มันก็ไม่ได้ต่างจาก อ๋อ มันเป็น Victory Pose นะครับ ถ้าเป็นท่านั่งเนี่ย ใน emote มีอยู่แล้วนะครับ ไฮไลท์ไม่มีนะครับ ผมขอย้อนนิดนึง skin ที่ผมอยากได้ เมื่อกี้จะมี Mercy ด้วย ซึ่ง Mercy จะ สามพัน ใช่ไหม สามพัน นะครับ ตัวอื่นไม่มีนะครับ โอเค ผมจดก่อน บวกเข้าไป สามพัน อ๋อ ผมยังไม่ได้ดู Tracer โอเค ผมเล็ง Tracer ไว้อีกตัวหนึ่งแต่ยังไม่ถึงนะครับ skin มีแน่นอน เอ้ย สอง skin ว่ะ มีสีน้ำเงินนะครับ กับ ว้าว ดูแบบ เปิดอู่ของตัวเองมากๆนะครับ แล้วผมก็ลืมอ่านประวัติใช่ไหม เมื่อกี้ผมควรจะย้อนกลับไปก่อนที่จะไปต่อ ไลฮาร์ด อ่านแล้วนี่ อ่านแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมจนมาถึงตรงนี้นะครับ เอาใหม่ สับสนนะครับ สับสน มันทิ้งช่วงยาวมาก เป็นเวลาหลายปีที่ท็อปยอน นั่นแหละครับ อ่านนามสกุลไม่ถูกแน่ๆนะครับ ได้ทำงานในฐานะของหัวหน้า engineer ของ Overwatch นะครับทำการสร้าง เอ่ออาวุธเทคโนโลยีมากมาย แค่นั้นแหละครับ อันนี้ไม่มีประวัติอะไรนะครับ ก็สวยดี ถือว่าแหวกแนวนะครับ ผมชอบมากกว่าตอนคริสต์มาสอะไรพวกนี้อีกนะ คือ skin มันดูมีความ real เหมาะกับเกมมากกว่านะครับ โอ้ my baby <laughs> มีถ่ายเป็นเอ่ออัลบั้มรูปภาพเหมือนครอบครัวจริงๆนะครับเหมือนที่พ่อแม่ชอบถ่ายรูปกับเอ่อถ่ายรูปกับลูกตอนเด็กๆนะครับ skin ครับอีกหนึ่ง skin ที่ผมต้องเอามาให้ได้นะครับ ถามว่าสวยมากไหม ไม่ไม่ขนาดนั้นสำหรับผมแล้วผมไม่เล่น Tracer ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังอยากได้บวกเข้าไป สามพัน นะครับ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ละ <laughs> แย่แล้วถ้าผมเปิดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย บอกเลยว่าปัญหาเกิดแน่ๆนะครับ โอเคมีแค่นั้นนะครับ Widowmaker เป็นตัวที่อยากได้นะครับนี่เป็นหนึ่งน่าจะเป็นอีเวนต์แรกเลยมั้งที่ผมอยากได้สาม skin พร้อมกัน เออผมลืมอ่านโทษโทษ ลืมเองขอโทษเองอ่านเองนะครับ อืมก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับซึ่งเป็นข้อมูลของ comic อยู่แล้วก็คือ Tracer เนี่ยได้ทำหน้าที่ภาคสนามเป็นครั้งแรกในฐานะเจ้าหน้าที่ของ Overwatch นะครับในการก่อกบฏที่ Kings Row นะครับ emote ไม่มี Victory Pose ไม่มีไฮไลท์ไม่มีไฮไลท์น้อยมาก ย้ำอีกทีหนึ่งไฮไลท์น้อยมาก Widowmaker มีแน่นอนเก็บด้วยถึงแม้ว่าจะเล่นไม่เป็นอันนี้กดเฉยๆยังมีขึ้น New อยู่ Talon นะครับน่าจะเป็น Widowmaker ตอนเข้า Talon ช่วงแรกๆนะครับ แต่ ผิวยังมีสีแบบนี้อยู่แปลว่ายังไม่รับการฝึกเข้าใจว่าไม่มีประวัติบอกนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็น Widowmaker สมัยตอนที่เอ่อเพิ่งเข้า Talon ใหม่ๆแล้วก็ ฆ่าสามีตัวเองครับในช่วงนั้นเขายังไม่ได้ทำการฝึกเพิ่มนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ก็บวกไป สามพัน จะหมื่นแล้วว่ะใกล้ละ emote ไม่มีนะครับ ไฮไลท์ไม่มีนะครับ วินสตันวินสตันก็อยู่ในช่วงนั้นด้วยวินสตันมี skin ไหม ไม่มีนะครับ emote ไม่มีแปลว่าตอนนั้นวินสตันยังไม่ลงภาคสนามมั้ง คิดว่าอย่างนั้นนะหรืออาจจะไม่ได้ลงในช่วงนี้นะ อ๋อมีอันนี้นะ peanut butter กินในถั่ว ของชอบเขานะครับ ไฮไลท์ intro ไม่มีนะครับไฮไลท์น้อยมากครับซ้ำอีกรอบหนึ่ง ค่อนข้างคาดหวังกับไฮไลท์แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ Victory Pose มีอันนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นภาพของนั่นอยู่แล้วอ่ะภาพของ Highlight Intro นะครับคล้ายๆกัน ส่วนไฮไลท์ก็ไม่มีอะไรเนี่ยคล้ายๆเนี่ยเห็นปะท่าเดียวกันเลย ที่ใช้อยู่นะครับเห็นบ่อยเลยจำได้ เซนยตะไม่มีว่ะต้องเรียกว่าเขาเป็น Omnic คนเดียวในนี้ที่ ไม่ไม่มี skin ของ Null Sector นะครับ
Life is more than a
ผม เราจะเข้ามาดูในนี้ทำไม <laughs> เท่เท่แต่ไม่ไม่เล่นเซนยตะแล้วเป็นเป็นผู้ชายด้วยก็คงไม่ได้ซื้อนะครับ ครบครับของที่ผมอยากได้ทั้งหมดถ้าสุ่มอะไรที่อยากได้ไม่ได้เลย อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยอะมาก <laughs> เยอะมาก ยังไม่เปิดกล่องนะครับ เราจะไปลองโหมดใหม่กัน โว้โหมดใหม่นี่มันมี Uprising นะครับ มีอันนี้นะครับ All Hero เป็น Up เป็น Uprising เหมือนกัน แต่ว่าเล่นฮีโร่ไหนก็ได้นะครับ เจ๋งมาก แล้วก็มี สามสาม กับเอ่อเก็บธง หกหก ซึ่งเป็นโหมดเก่า แต่ว่ากิจกรรมใหม่มาเขาก็คงเปิดให้อะไรอย่างเงี้ย มาดูอันนี้ก่อน น่าจะหาห้องง่าย normal กัน เนื่องจากว่าหลังจากที่ผมลองเล่นไปนะครับ ในการอัดคลิปเนี่ยก็เด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์นะ เพราะช่วงนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มีปัญหามาก เพราะคนแย่งกันเล่นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ ผมก็สามารถเล่นได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าผมเล่นในไลฟ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่อยากจะรู้ว่าโหมดใหม่นะครับแบบ พี วี อี เนี่ยเอ่อสองรูปแบบมีแบบไหนบ้างนะครับ สามารถไปดูได้ในคลิปที่ผมไลฟ์เอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าผมไม่ลืม ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตอนจบคลิปก็น่าจะมีขึ้นมาเหมือนกัน ก็สามารถหาดูได้ สุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรผมรู้ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ